And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับตอนนี้เรามาที่ซีซั่น 234 ครับผมซีซั่นที่ผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่เฝ้ารอคอยนะครับผมรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผมมาดูกันครับสายล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณปอนพบกับคุณพีนะครับผมใครจะเข้าไปชิงเป็นครั้งแรกนะครับผมคนแรกด้วยไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ มาจากขับ NMZ นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ ผมพีพีครับ
ผลงานใน BCL ของทั้ง2ท่านนะครับคุณปอนเนี่ยเคยลงแข่งมา PES 2021 นะครับแล้วก็หายไป 3 ปีนะกลับมา 2025 นี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกนะครับคุณพีก็เช่นกันครับเข้ารอบรองครั้งแรกหลังจากที่แข่งมาแล้ว 6 ซีซั่นนะครับผมใครจะเข้าไปชิงก็เป็นการเข้าชิงครั้งแรกเช่นกันครับมาดู line up ครับจัดเต็มนะครับฟรีสไตล์ 4-2-1-3 ตาม formation นะครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับคู่เซนเตอร์อัตโดลูดิเกอร์กับลิดิยงตูลามครับแบ็กซ้ายเป็นตัวคาร์ลอสแบ็กขวาเอาเมาดินี่มายืนนะครับกลางรับเป็นแฟรงค์ไรกาดครับผม CMF ด้านซ้ายโดมินิกสโบสไตล์ครับกลางรุกเดเซียดูเอนะครับผมปีกด้านขวานะครับเลเนเมสซี่ยืน RMF นะครับผม CF 2 คนหลุยส์โซเลสกับคาวไฮรูมินิเก้นะครับทางด้านคุณพีครับ 4-2-1-3 แต่ยืนอาจจะต่างกันนะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลครับทูเซนเตอร์โรนัลลาโคกับลิดิยงตูลามแบ็กซ้ายเปาโลมาดินี่แบ็กขวาฟิลิปลามกลางครับปาติกเวล่าครับผมโรดี้ยืน CMF ด้านซ้ายนะครับด้านขวา AMF เลโอเนเมสซี่ครับหน้าต่ำลุดกุลิตคู่หน้าคาวไฮรูมินิเก้กับหลุยส์ซัวเลสนะครับผมโอ้ดูตัวสำรองเลยครับผมเลือกใช้ไม่หมดนะเล่นไม่หมดนะครับผมจุใจกันไปเลยทีเดียวสำหรับซีซั่นนี้นะครับจัดทีมแบบไหนก็ได้จัดเต็มๆกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับและที่สำคัญคือซีซั่นนี้เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่นะครับไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันเราจะได้แชมป์หน้าใหม่ทุกๆซีซั่นนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับฝั่งของคุณปอนเทียกรนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมก็มากับชุดโมเดลของอาร์เซนอลนะเสื้อแดงขีดขาวนะครับส่วนฝั่งของคุณพีนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเหลืองๆนะครับเป็นโมเดลของสโมสรนาซิอองนาวในลีกโปรตุเกสนะครับเผื่อใครชอบไปหาเสื้อมาใส่นะครับบอลบุกของคุณปอนครับมาทางขวาเมสซี่เบิ้ลจังหวะเดียวให้ดูเอวิ่งแบบนี้เหลี่ยมมาลดินี่ดีกว่าครับมาลดินี่ของคุณพีเนี่ยยืนปีแบ็กซ้ายนะครับส่วนฝั่งของคุณปอนนี่เอาไปยืนแบ็กขวานะครับดังนั้นมีโอกาสที่จะเจอกันนะถ้าวิ่งเติมขึ้นไปนะครับ เอาละครับบอลของคุณพีบ้างนะครับลูมินิเก้ใช้อนาล็อกดึงเข้าขวาแล้วพยายามวนไปไปไม่ได้หมุนกลับมาก่อนครับ เวียด้า ขวาสุดมีเติมครับฟิลิปลามแต่จ่ายไม่ได้ย้อนมาที่กุลิตรอจังหวะหาช่องอยู่ช่องเปิดได้ยังครับกุลิตไปต่อแล้วจิ้มลูกนี้ติดโรเบโตคาร์ลอสยังอยู่ที่กุลิตครับยังแหวกไปต่อแล้วยิงยัดไปก่อนปีเตอร์เช็คอ๋อแล้วเตะอัดลูกนี้มา ลำหน้าหรือไงวะ ฮะ ใบแดง คืออะไร ไปแล้วจ้าจ่าลอดอ๋อไม่รอดนะวันนี้ คืออะไร โอ้ กดยิงมาแล้วแล้วกดซ้ำมาทุกคนไปเสียบโรเบโตคาร์ลอส โชคร้ายสุดๆครับใครบอกใครเจอสถานการณ์แบบนี้นี่บอกเลยหงุดหงิดก็ทำยังไงได้นะฮะคือกดยิงกดซ้ำนะครับกลายเป็นกดเสียบเฉยเลย ปุ่มมันเปลี่ยนแบบว่า <laughs> ปุ่มมันเปลี่ยนแล้วว่ามันไม่รับคำสั่ง หงุดหงิดแทนเลยครับผมใครเป็นแบบนี้ก็ โอ้ยแล้วโอ้โหจ่ารอดซะด้วยตัวความหวังหรือเปล่าครับแต่ว่าชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปครับแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ต้องสู้กันต่อไปครับบุกต่อครับซัวเรสไม่เปลี่ยนแผนด้วยนะครับคุณพีเพราะว่าเป็นตัวรุกหน้าต่ำพอดีเลยนะครับก็กลายเป็นหน้าคู่นะตอนนี้ จากหน้า3คนก็กลายเป็นหน้าคู่วนไหมครับโรดี้ หมุนมายัดไปครับรูมินิเก้วนเข้าขวาไม่มีกูลิตแล้วครับเวียร่าต้องเติมขึ้นมาให้รูมินิเก้ล้ำหน้าครับ เกมรุกจะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับแต่ว่า รูปเกมการต่อบอลก็ยังไม่ต่างมากนักนะครับเพราะว่ากุลิตเนี่ยก็ยืนเป็นหน้าต่ำเหมือนเป็นตัวฟรีตัวอิสระนะครับผมที่คอย ลงต่ำมาช่วยคอยเติมขึ้นสูงคอยดึงกองหลังนะครับ มิติมันก็จะหายไปนะครับผมก็ต้องบุกตรงๆนะครับ โอ้โหแล้วโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนะผมก็ว่าล้ำหน้านะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันดูกุลิตไปเสียบมา เสียหายหลายแสนเลยครับแล้วตั้งแต่ต้นเกมซะด้วยแต่ยังดีที่สกอร์ยัง 0-0 นะครับ แล้วคุณพีก็ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้หวั่นเกรงอะไรนะครับเพราะว่าได้บอลบุกต่อเนื่องเรื่อยๆหลังจากที่โดนใบแดงไปของกุลิตนะครับ ขออยู่ที่ฟิลิปลาม จี้เข้าในครับจี้เข้าในต่อไปแล้วยังไงรูมินิเก้เดี๋ยวมันทันแล้วซันแล้วเนี่ยเข้าไปด้วยโอ้ ผมไม่หวั่นแม้วันมามากครับ คาวายรูมินิเก้ครับ เปิดประตูแท้ๆให้คุณพีแล้วจ้า ใบแดงไม่ใช่ปัญหาจ่าลอดแหมกล้องจับไปที่จ่าลอดครับผม ที่ห้องแต่งตัวฮะดูเพื่อนๆอยู่ที่ VTR มั้ง <laughs> กดลูกนี้ครับแหม double touch ก่อนยิง โอ้เรียบร้อยเลยครับ ยิงเล่นทิศทางครับบอลจี้มาจากฟิลิปลามนะครับมาสวมวิญญาณลูกกุลิตนะกุลิตหายไปตรงนั้น double touch บอลแรกนะครับผมแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ ลูดิเกอร์ยืนไกลไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ลูดิเกอร์ร่างนี้เป็น long distance ป่ะ <laughs> จำไม่แย่ขา จำไม่ได้ เอาละครับ1-0นะครับ ฝ่ายที่ขึ้นนำเป็นคุณพีนะครับผมผู้เล่นน้อยกว่าเหลือ10ตัวยิงมั่งดิโอ้โหรออะไรล่ะมา อัดอั้นมานานแล้วนะหลุยส์ซัวเรสครับบอลไม่ถึงสักทีหนึ่งบ่นแล้วครับต้องยิงก่อนเลยแล้วกันมา กลัวปีเตอร์ชไมเคิลจะเหงาแล้วครับ ปีเตอร์ฝั่งไหนจะแน่กว่ากันฮะระหว่างปีเตอร์ชไมเคิลกับปีเตอร์เช็ค ได้ลูกเตะมุมครับฝั่งของคุณปอน เท้าซ้ายของเลโอเนลเมสซี่ครับ เซนเตอร์ขึ้นมาไหมเปิดโค้งเข้าไปก่อนตูลามโขกเต็มศีรษะอ๋อหน้าผากเบอร์เลย1-1ครับจากลียงตูราม แต่กล้องจับมาที่เราโคครับอาจจะเป็นตัวที่อยู่ใกล้สุดโอ้ยขึ้นสู้กับเราโคครับ
After 25 minutes is
หมุนลูกนี้ เต็มเต็มหัวเลยฮะ
number 5, Thuram.
เอาซ้ายของเมสซี่ครับเปิดไปที่จุดนัดพบโป๊ะ
Thuram.
ขึ้นสูงกว่าเราโคเยอะเลยนะครับ โอ้โห
Thuram.
คางของตุลามเนี่ยอยู่ ด้านบนศีรษะของ เราโคนะครับแต่เหลี่ยมจะต่างกันนะครับการขึ้นมันก็ต่างกันด้วยนะครับมันมีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยในการสู้กันลูกกลางอากาศนะครับ เอาละครับกลับสู่เกมครับคุณปอน1-1ฮะ ลองใช้ความได้เปรียบของตัวผู้เล่นให้เป็นประโยชน์เลยครับ การครองบอลหน้ากรอบเขตโทษนี่ แน่นมือเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณพี โดยเฉพาะจังหวะหมุนบอลหมุนบอลนี่เข้าพวดเข้าพลาดนี่โดนหมุนจ่ายหายใจหายเลยนะครับนี่ เทพหมุนเทพหมุนนะหมุนไปอีกรอบนึงครับหมุนวนกลับมาอีกรอบนึง นักเตะนี้น่าจะเวียนหัวนะ <laughs> ซัวเรสเอาพลิกไหมหมุนข้างไหนดีข้างขวาแล้วกันนี่ปีเตอร์เช็คยังยืนปิดมุมได้ดีอยู่นะครับระวังนะฮะจังหวะหมุนแล้วยิงหมุนแล้วจ่ายนี่นะ หมุนหมุนแล้วยิงหมุนหมุนแล้วจ่ายนี่ครับมาเข้าพวดเข้าพลาดไปนี่โดนแทงหลุดนะ เป็นลูกเตะมุมของเมสซี่ครับแต่ว่าเมสซี่คนละฝั่งนะ เมื่อกี้เมสซี่ของคุณปอนทำประตูได้แล้วนะครับมาดูเมสซี่ของเมสซี่ของคุณปอน assist ได้แล้วนะครับให้ตูราม เราโค้ขึ้นมาครับแก้ตัวได้หรือเปล่าเปิดเข้าไปเมาดินี่ ไปโฉบก่อนเราโค <laughs> เนี่ยวิ่งลงแล้วครับเราโคนี่มองไกลๆเห็นชัดเลยนะครับ หัวขาวๆขึ้นสู้ครับตูราม หมุนขึ้นมาแต่บอลมาถึงมารินี่ฝั่งนี้ครับเตะอัดลูมินิเก้ไปหนึ่งทีครับมันไส้ <laughs> ลูดิเกอร์ หวดไปยาวๆข้างหน้าครับตูรามมงเคี้ยวออกมาบอลถึงลูมินิเก้ได้ด้วยครับฝั่งของคุณพีได้บุกเลยครับเพื่อนวิ่งไปข้างหน้า2คนเลือกมาที่โรดี้โอ้โหวันนี้เติมเกมรุกมีสะดุดนิดนึงโรดี้ไปต่อหักย้อนมาไม่ถึงเมสซี่ครับ วันนี้ฝั่งโรดี้ของคุณพีได้ยืนเป็น CMF นะครับยืนสูงๆหน่อยนะครับก็จะมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากขึ้นจังหวะบอลบุกของคุณปอนครับตวัดมาทางขวาเมสซี่เบิ้ลจังหวะเดียวมาให้กับลูมินิเก้แล้วยิงเอายิงเลยเลยนั่นนึกว่าเปิดครับยิงเลยทันทีว่าไปเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิลครับ ปัดออกขวานู่นเลยฮะ เสียลูกเตะมุมครับ เผลอแป๊บเดียวนี้5นาทีสุดท้ายแล้วนะครับของครึ่งแรก สกอร์ยัง1-1ถึงแม้ว่าผู้เล่นคุณปอนจะได้เปรียบนะครับแต่รูปเกมนี่ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ มันไม่เหมือนกับในชีวิตจริงนะยิงอาจจะไปอีกทีนึงแล้วโรดี้เคลียร์ลูกนี้ตูลาบเคลียร์อีกทีนึงโอ้โดนบล็อกตลอดเลยวีล่าไปที่เมสซี่ใหญ่ทีมาถึงแล้วครับผมแล้วผมจะหมั่นเคี้ยวทำไมล่ะครับผมงัดลูกนี้สวยๆครับโอ้โหโรดี้วันนี้เล่นเกมรุกเพลินเหลือเกินครับผมโรดี้เปิดลูกนี้ไม่ถึงลูมินิเก้เคลียร์ออกมาบอลสวนของคุณปอนครับออกมาทางขวาเมสซี่มงตั้งไปสวยๆทงไม่ขึ้นตวัดต่ออีกทีนึงยังมีเรา โคครับตัว
Two added minutes has been indicated.
สุดท้าย ทด 2นาที เทนี้จะเป็นของใครครับวางยาวๆให้ซัวเรสสู้กับตูรามบอลเป็นของคุณพีครับ ไปทางขวาให้รามครับรามเจอกับลอสเอาจ่ายเข้าในกับโซโบแล้ว จบครึ่งแรกไปครับ45นาทีแรกนะครับคุณพีเนี่ย โดนใบแดงของลุดกุลิตไปตั้งแต่ช่วงประมาณ10นาทีแรกเลยนะครับผมนี่ฮะหายไปเลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลกับเกมรุก
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
มากนักนะครับผม ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแผนอะไร ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับผมแต่รูปเกมก็ยังสู้ได้อยู่นะครับคือในเกมเนี่ยมันไม่เหมือนกับในชีวิตจริงนะถ้าในชีวิตจริงโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมนี้ผมว่าเสียเปรียบมากๆเลยนะครับผมผู้เล่น10คนกับ11คนในชีวิตจริงเนี่ยแต่ในเกมเนี่ยถ้าเราไม่ได้สังเกตคืออ้าวเราได้เปรียบเหรอวะอ้าวเรา เสียเปรียบเหรอวะ
Substitutions taking place.
<laughs> ตราบใดที่โมเมนตัมการครองบอลของเรายังดีอยู่นะครับผมก็สู้ได้ครับอ่ะสู้กันต่อครับและที่สำคัญสกอร์ยัง1-1ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามฮะในเรื่องของข้อเท็จจริงเนี่ยคุณปอนก็ได้เปรียบอยู่1ตัวผู้เล่นอยู่ดีนะครับ สลับฝั่งกันแล้วนะครับ จังหวะครองบอลของคุณพีนี่ต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหาจังหวะครับหมุนไปหมุนมา ปาตินี่ครับออกขวาลงมาใหม่ครับให้รามเปิดคอสลูกนี้เบลไม่ถึง แหมมีตัวสำรองลงมา สองคนนะครับฝั่งของคุณพีครับ ที่เห็นมี แกเรตเบลลงมาด้วยนะครับ มิเชลปาตินี่เอ็มบัปเป้ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเราโคจะแก้ตัวได้หรือเปล่าจากลูกที่เสียท่าให้กับตูลามในลูกตีเสมอของคุณปอนไปก่อนหน้านี้ครับ เล่นลูกสั้นแล้วกันนะครับเอ็มบัปเป้มารับบอลแล้วเปิดคอสไปเสาไกลแล้วอาเราโค แก้ตัวจนได้นะจ้า พูดไม่ทันขาดคำครับ เหมือนฉากที่เขียนไว้เหมือนซีนที่เขียนไว้เหมือนบทที่เขียนไว้ครับรอหน้าเราข้อผมและของจริงนะ จ้า
The goal scorer
มา epic big big บักบักกักนี้นะ
after 51 minutes is
ครับจะใช้กันไปอีกนานแค่ไหนตอบหน่อยทีเพ่
number 2, Araujo.
ใช้ไปยันลูกบวชแล้วครับ ดูอีกทีนะครับลูกสูตรครับว่าเอาเอ็มบัปเป้มาเปิดแล้วนู่นโรยไปเสาไกลครับ คนที่มาสู้กับเราโคช็อตนี้ก็คือแฟรงค์ไรการ์ดนะครับ แต่อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเสียเปรียบนะครับดู เอ็มบัปเป้บิสเคเลอร์นะครับแต่ว่าลูกนี้ โรยมามงย้อนไปอะปีเตอร์เช็คให้สูงแค่ไหนตัวใหญ่ตัวสูงแขนยาวเข่าดีก็ปัดลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้กลายเป็นคุณพีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> อ้าวไปขโมยมาได้ด้วยครับผมยังไงดีจ้าเอ็มบัปเป้ให้ปาตินี่ออกขวาแล้วเบลโอ้ย <laughs> หงายหลังหงายหลังเสียหลักเสียหลัก คุณปอนยังใช้ความได้เปรียบของผู้เล่นได้ไม่มากนักในช่วงการต่อบอลไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเจอลูกหมุนของคุณพีไปนี่ก็เอาบอลกลับคืนมายากเหมือนกันนะครับเอาต่อบอลสวยครับผมโรเบเก้ยิงเตะอัดไปก่อนนะเก่งนักเหรอเราก็ <laughs> เอาลูกเตะมุมครับระวังให้ดีครับ ลูกเตะมุมจะย้อนรอยประวัติศาสตร์อีกหรือไม่ครับตุลามขึ้นมาแล้วด้วย เมสซี่เปิดคนเดิมครับของลูกนี้ฉลับแล้วโอ้โหมีตัวเฝ้าเสาครับโรดี้บอล2แถว2ไขว้แล้วยิงลูกนี้เข้าไปแล้ว นายทำได้ยังไงครับลุง2-2ครับจากคาไฮลูมินิแก้มีจับไขว้นิดนึงนะครับโอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับทำได้เยี่ยงไร
The goal scorer for Arsenal
หมดจดครับเนี่ยเตะถนัด 2เท้ามันก็ดีแบบนี้แหละครับ
after 57 minutes, number 11,
จังหวะบอล2
Karl-Heinz Rummenigge.
เก็บตกนะครับผมจากโรดี้ที่เคียวมาครับนี่ไขว้แล้วเข้าซ้ายยิงซ้ายครับ
Karl-Heinz Rummenigge.
มันมีตัวที่พุ่งเข้ามาจะ
Karl-Heinz Rummenigge.
แย่งบอลด้วยนะครับผมทำให้ต้องไขว้จังหวะแบบนั้นแล้วทำได้หมดจดซะเหลือเกินครับดูครับเวล่าขึ้นมาพอดีจะขึ้นไปขวางนะครับผมแล้วกดซ้ายลูกนี้ ไขว้แล้วกดซ้ายครับผมเสียบเสาเข้าประตูไปอ่ะคุณปอนก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับกลับมาเท่ากันที่2-2นะครับ ใช้โอกาสไม่มากนะครับแต่ว่าจังหวะจบของคุณปอนนี่ก็เด็ดขาดเหมือนกันนะครับลูกนี้ กล้องจับภาพมาที่กุลิตอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ในห้องแต่งตัวนะครับเพราะว่าโดนใบแดงนี่ห้ามอยู่ที่มานั่งสำรองด้วยใช่ไหม <laughs> หรือไปอยู่บนอัศจรรย์นะ เพื่อนจองที่ให้ เหือยังไม่ทันแตกเลยฮะ <laughs> เหือยังไม่ทันตกเลยโดนใบแดงไปแล้ว
Substitution for Arsenal,
สุดวิสัยจริงๆครับ
number 18,
โอ้แต่สู้มาถึงตรงนี้ได้นี่
number 9,
อย่างที่บอกเลยครับในเกมกับในชีวิตจริงเนี่ยนะผู้เล่น
Suarez.
น้อยกว่ามากกว่า1 คนนี่
Coming on the field, number 22,
นะครับสู้กันต่อครับอังเดเชฟเชงโก้ของคุณปอนก็ลงมานะครับผม
Hidetoshi Nakata. Number 99,
ตัวสำรองก็
Shevchenko.
ตัวสดๆลงมาครับ บอลยกของคุณพีครับบอลไม่ถึงปาตินี่เอาละ
The attendance for this match was 62,005.
ครับ คุณปอนเอาบอลกลับคืนมาได้ครับแฟรงค์ไรกาดยกไปบ้างครับลูมินิเก้มงตั้งมาเชฟเชงโก้มงเช็ดต่ออีกทีนึงมีตัวมาเติมหรือเปล่าครับโซโบสไลให้คาร์ลอสโซโบสไลครับโซโบย้อนไปที่ไรกาดตักมาที่เมสซี่ตวัดต่อทันทีลูมินิเก้หมุนเข้าซ้ายวนเข้าขวาวนเข้าซ้ายให้โซโบปั่นลูกนี้มา ไปฉลับแต่ว่าปีเตอร์จไมเคิลครับปฏิกิริยายังดีครับ กระโดดคว้าหมับเลยฮะออกบอลมาที่ฟิลิปลามมาข้างๆครับปาตินี่เก็บไม่อยู่อีกแล้วครับบอลมาถึงไรกาดครับคุณปอนได้บุกมากขึ้นแล้วนะครับกำลังชมนะฮะเสียบอลไปแล้วครับโรดี้ รอจังหวะครับโรดี้ให้เวียร่าไม่เติมครับต้องค่อยๆเคาะไปฮะหาจังหวะออกขวาเอายังไงดีครับปาตินี่เบล หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วมีตัวจะให้โรดี้ที่เติมขึ้นมาครับโอ้ตั้ง attacking หรือเปล่าหรือยังไงครับโรดี้เติมมันเหลือเกินเอาเลยครับช่องนี้มาเปิดนะครับลูมินิแก้ให้ที่เมสซี่มีมุมเปิดแล้วเดียวเรียบร้อยไปเลยจ้า โอ้ เฮียบอกว่าเฮียรอจังหวะนี้มานานแล้วครับผมวิสคาโลของเฮียเมส โอกาสไม่มากครับแต่ท่ายากผม เยอะนะจ๊ะ
The goal scorer for Arsenal after 71 minutes
โอ้ จังหวะ counter attack หน่อยๆนะครับผมนี่
number 19,
จากทางซ้ายมาตรงกลางตัดตรงกลางมาที่เฮเมสครับ
Lionel Messi.
วิธีนี้แบบนี้ละคือไม่รอช้าทันทีครับผมปั่น
Lionel Messi.
หนีมือของปีเตอร์เช็คทันทีครับ
Messi.
ไอเช็คกับเช็คนะครับผมจังหวะน้ำหนักทิศทาง เหมาะเจาะขออภัยครับปีเตอร์ชไมเคิลครับฝั่งนี้ ปีเตอร์เช็คของคุณปอนนะครับปีเตอร์ชไมเคิลของคุณพีอ้าว3-2ครับ ตอนนี้เป็นกลายเป็นคุณปอนออกนำครั้งแรกนะครับผม ว่าเวลายังมีประมาณ20นาทีครับรูปเกมก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนักด้วย บอลของคุณพีมาอีกครั้งหนึ่งครับโรดี้เตะอัดไปหนึ่งที่ฉลับแล้วยังไปเอากลับคืนมาได้ครับไปทางซ้ายที่เมาดินี่อ้าวทำบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณปอนครับ เกมรุกเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลเดี๋ยวสถิติท้ายเกมน่าจะออกมาว่าคุณพีเนี่ยครองบอลมากกว่านะครับแต่คุณปอนใช้โอกาส ไม่เปลืองนะฮะจังหวะการเข้าทำได้ประตูมายังคงใช้แผนเดิมอยู่นะครับผม <laughs> ยังคงใช้แผนเดิมแต่มีขยับหน่อยมีขยับหน่อยให้มันสมดุลกันหน่อยคล้ายๆกับ 4-2-2-2 นะแต่จะกลายเป็น 4-2 เอ้ย 4-1-2-2 ใช่ไหมหายไปตัวหนึ่ง มีตัวสำรองลงมาเพิ่มใช่ไหมตัวสดๆลงมาครับ
Substitution for Arsenal, number 63,
ช่วงท้ายเกมสโบส
Szoboszlai.
ไลน์
Coming on the field is
ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่โรดี้ลงมาเหมือนกันนะครับ
number 16,
โรดี้ของคุณปอนก็มีเหมือนกันนะครับเนมาลงมารู้สึกว่าจะเป็นเนมา
Rodri. Substitution in progress.
big time นะครับเอาแล้วบอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมด้วยนะครับเตะมุมของคุณพีครับโอกาสของอาราโคมาอีกแล้วครับ จะทำประตูที่2ได้หรือไม่ครับโรนัลโดอาราโค เครื่องกำลังติดๆเลยครับผมขอโอกาสนี้เปิดเข้าไปเมาดีๆโฉบมา บอล2มาเนมาเก็บไม่ได้ครับแล้วบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณพีครับได้กดดันต่อเนื่องนะครับ เนมา Acceleration Burst หรือว่าเนมา Big Time ครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนอีกรอบนึงโอ้โหเหลี่ยมไม่พ้นโรดี้ ลงมาเพื่อเสริมเกมรับแล้วก็การจ่ายบอลนะครับโรดี้ร่างโชว์ไทม์บอลลูนดอร์ บอลเป็นของคุณปอนแต่จ่ายเบาไปยังได้อยู่ครับนากาตะให้ไปที่ลูมินิเก้บอลไม่ถึงครับ โอกาสของคุณพีมาบ้างครับผมปาตินี่ยกลูกนี้ให้เบลครับมาด้วยกับคาร์ลอส และเบลมีตุลามเติมมาแต่ double touch แล้วซัดเองโอ้ชนคนเสาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งบอลฉลับไม่ได้ครับโอ้ย วิถีบอลนี่คือน่าเข้ามาครับแต่ไม่ได้ประตูครับแกเรตเบล คุณปอนก็ชั่งใจว่าจะวกกลับเข้าในนะวนนอกวงนอกนะครับผมแต่ไปต่อเองนะ double touch แล้วซัด cut behind turn ใช่ไหม ติดบล็อกครับโอ้โหโฉบอีกแล้วครับผมตูรามให้ที่เบล ไม่พ้นปีเตอร์เช็ค อ้าวยังกดดันต่อเนื่องครับเนมาปั่นลูกที่ไม่พ้นปีเตอร์เช็คครับโอ้โห แล้วกำลังจะครบ90 นาทีครับ
There will be 5 minutes added time.
โอ้น่าได้หลายจังหวะเลยนะครับคุณพีอาจารย์ให้โอกาสครับทด5นาทีครับเอาบอลกลับคืนมาก่อนครับฝั่งของคุณพีก่อนนั้นค่อยว่ากันครับผมเนมาจี้เขาใส่ไม่ได้ครับโดนนากาตะอ้าวนากาตะไปจ่ายคืนเขาซะงั้นครับเวียร่ายัดมาที่เบลโอ้โหนี่ตัวเต็งแล้วตัวเต็งตัวตึงแล้วครับผมเบลอุ้ยอย่าชมนะชมเล่นไม่ดี <laughs> อ้าวต้น5นาทีเหลือ1นาทีครับตอนนี้บอลเป็นของคุณปอนด้วยบอลลอยๆอยู่กลางอากาศ30วินาทีแล้วจานเป่าจบไปเลยครับมานึกว่าจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษครับมีหลายจังหวะโดยเฉพาะจากเกเรตเบลนะครับผมของคุณพีที่เกือบจะตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะผ่านปีเตอร์เช็คไปแต่ก็ไม่ผ่านปีเตอร์เสานะครับโอ
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
ลิเวอร์คานไม่มีแต่ปีเตอร์เสาโอ้ โหดูฮะ เปอร์เซ็นต์ของบอลนะครับ63ต่อ 37% นะครับผมแต่ว่าโอกาสยิงก็ใกล้เคียงกันนะ8ครั้งกับ9ครั้งนะครับแต่การแข่งขันก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาครับและผู้ชนะในวันนี้เป็นคุณปอนครับผมเอาชนะไปฉิวเฉียด3-2นะครับก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับผมเป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งแรกแล้วก็ลุ้นแชมป์สมัยแรกแต่ว่ายังมีสายบนอีกนะครับผมสายบนเนี่ยจะเป็นคุณไทม์พบกับคุณนันนะครับใครจะเข้ามาชิงกับคุณพีคุณปอนครับผมติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ